สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio แล้วเด็ดสาขาเมืองไทยเอาเลทนะครับวันนี้ผมก็มี Power Amp นะครับขนาดเล็กๆนะครับขนาด หนึ่ง ยู มา test ให้พี่ๆดูกัน ซึ่งเป็นสินค้าใหม่นะครับจากแบรนด์ Proeurotech นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะทำการวัดสเปคนะครับให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ซึ่งสเปคที่เขาให้มาสำหรับ Power Amp รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Proeurotech เป็นตัว X สามพันหกร้อย ซึ่งสเปคในคู่มือของตัว สินค้าตัวนี้ก็คือกำลังวัตต์ แปด โอห์มนะอยู่ที่ สามร้อย วัตต์ แล้วก็ สี่ โอห์มอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ ถ้า bridge mono ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ว่ามันจะจริงไหมนะครับตามสเปคที่ทางบริษัทแจ้งมาหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมา test ให้พี่ดูกัน และยังไม่พอผมก็จะพาแกะดูข้างในว่า อุปกรณ์ข้างในมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพราะว่า power amp ใหม่ๆทุกวันนี้ก็คือ ค่อนข้างจะไม่เยอะกันนะครับ ข้างในแล้วก็จะมาผ่าให้ดูกันเลย ซึ่งคราวนี้ผมก็จะพาพี่ทุกท่าน มาทำการ test วัดสเปคกันก่อนนะครับว่าสเปคของแอมป์รุ่นนี้มันจะเต็มจริงไหมนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี scope แล้วก็ dummy load แล้วก็มิเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็มิกเซอร์ แล้วก็ตัวปล่อยสัญญาณ หนึ่งเค นะครับ แล้วก็ ตัว power amp ที่จะนำมาทดสอบ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นขนาด หนึ่ง ยู นะครับ เป็นแอมป์ขนาด หนึ่ง ยู ตัวเล็กๆนะครับสอง channel ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีมาให้ test สองตัวนะครับ ก็จะเป็นนี่อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับทีมงาน นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว Proeurotech จะเป็นรุ่น X สี่พันแปดร้อย จะเป็น Power Amp สี่ Channel แต่สเปคเท่ากันนะ สองตัวนี้สเปคเท่ากัน แต่ตัวนี้มันแค่ย่อยออกมาเป็นอีก สี่ Channel อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการทดสอบกัน ผมก็ได้ทำการต่อไว้แล้วนะครับเป็นเสร็จเรียบร้อย อ่า ผมก็จะปล่อยสัญญาณจากตัวมิกเซอร์มาเข้าที่ Power Amp ผมจะใช้ Channel ที่ทดสอบก็คือ Channel ที่หนึ่งนะครับ Channel ที่หนึ่ง แล้วก็ต่อจากอ่า output นะครับ ตรงนี้สาย speakon มาเข้า dummy load ซึ่งพอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตขั้วลบ ตรงนี้จะเป็นขั้วบวก พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ต สี่ โอห์ม ตัวนี้จะเป็นพอร์ต แปด โอห์ม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นมิเตอร์นะครับ ก็คือจะวัดโวลต์ เอ ซี output ที่ออกมานะครับ ว่ามันได้กี่โวลต์ แล้วก็มาคำนวณหากำลังวัตต์ที่แท้จริงของ power amp นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาย scope อ่า ต่อ test ดู อ่า ลูกคลื่นนะครับ ว่ามันสุดมัน peak เท่าไหร่ อ่ะ เรามาเปิดเครื่องกันเลย ตรงนี้ อ่า ไฟขึ้นมาแล้ว ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งได้ อ่านำมาทดสอบให้ดูกัน ผมยังไม่ได้ลองเสียงด้วยนะครับ ว่าน้ำเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับแอมป์รุ่นนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมขอ test สัญญาณมาเลยนะครับ ปล่อยสัญญาณ ขึ้นมาไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะเพิ่ม volume ตรงนี้ แล้วก็ดูโวลต์ตรงนี้นะว่าเราจะได้กี่โวลต์ แล้วก็สัญญาณนะครับก็ขึ้นมา แล้วก็ดูกราฟด้วย ตรงนี้เห็นไหม มันคลิปละที่แอมป์ ที่กราฟ สุด อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ เอ ซี ฝั่งนู้น สี่สิบเจ็ด โวลต์ เอ ซี โดยเฉลี่ยโดยประมาณ สี่สิบเจ็ด โวลต์ จากคราวนี้เราก็เอาตัวตัวเลขตัวนี้นะครับมาคำนวณนะครับ ก็เอา สี่สิบเจ็ด คูณ สี่สิบเจ็ด หารด้วยโอห์มนะครับ ที่เราโหลดก็คือ แปด โอห์ม ว่ามันจะได้อ่ากี่วัตต์เป็นจะเป็นวัตต์ อาร์ เอส นะตัวนี้ อ่า สี่สิบเจ็ด นะครับ สี่สิบเจ็ด ก็คูณ สี่สิบเจ็ด หารด้วยอ่าแปด โอห์ม เท่ากับ อ่ะนี่คือวัตต์จริงนะครับของ Power Amp รุ่นนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ แต่ว่าในสเปคที่เขียนบอก สามร้อย ก็ถือว่า rate ก็ใกล้เคียงนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ แต่จะห่างนิดนึงนะครับ จากสเปคที่เขียนมาก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็ได้สเปคประมาณนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงมากนะครับ ใกล้เคียงมาก ถ้าต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ถึงถึงจะแย่อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ rate ก็ สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวแอมป์เล็กๆขนาดนี้นะครับทำได้วัตต์ประมาณนี้เป็นวัตต์ อาร์ เอส นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ขับดอก สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วอย่างนี้ยังได้นะครับ ถ้า สิบแปด ก็คงจะไม่ไหวนะครับ สเปคประมาณนี้ คราวนี้เราก็มา test ที่ สี่ โอห์ม สี่ โอห์มผมแค่ขยับนะครับ ตัวนี้เข้ามานะครับ พอร์ตนี้นี่ตรงนี้ แล้วก็เอาสายโผล่มา อ่า เรามา test ที่ สี่ โอห์ม ดูสเปคที่ สี่ โอห์มกัน คลิปคลิปละ อยู่ประมาณ สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม โวลต์ output ก็คำนวณเลยนะครับ สี่สิบสาม คูณ สี่สิบสาม หารด้วยค่าโหลดที่เราขยับมาก็คือ สี่ โอห์ม สี่ร้อยหกสิบสอง อ่า นะครับ นี่ก็คือวัตต์ของ Power Amp นะครับ ได้ สี่ร้อยหกสิบสอง ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับ แต่ในสเปคเขียนบอก ห้าร้อย ก็พอได้นะครับ สเปคก็คือนี่ก็คือเป็นการ test สเปคจริงนะครับ ก็คือเราก็ดูกราฟอะไรมันก็ peak แล้วนะครับ ก็คือไฟแอมป์ตรงนี้ก็คลิปแดงแล้ว ตรงนี้วัตต์ก็เฉลี่ยโดยเฉลี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอมป์รุ่นนี้เป็นแอมป์สอง channel อ่ะ คราวนี้ผมก็จะพาพี่มา test ตัวสี่ channel กัน นะครับ ว่าสเปคมันจะใกล้เคียงเหมือนอย่างตัวนี้หรือมันทำมาใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็มาดูกัน เดี๋ยวผมจะยกวางตรงนี้เลย เพื่อความสะดวก ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแกะดูข้างในอีกว่าสเปคมันเป็นยังไง นี่นะครับ ขนาดเล็กหนึ่งยู ตรงนี้ เดี๋ยวปิดเครื่อง อันนี้จะทดสอบให้ดูทีเดียวเลยนะครับทำเป็นคลิปเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไซส์เดียวกันแล้วก็สเปคเดียวกันนะตัวนี้ ตัวบนมันก็จะเป็นสเปคสี่ channel กำลังวัตต์แปดโอห์มก็อยู่ที่สามร้อยวัตต์สี่โอห์มก็อยู่ที่ห้าร้อยวัตต์เหมือนกัน อ่าผมก็จะ test ทดสอบดูก่อนนะครับ ว่ามันจะค่าเฉลี่ย สองแท่นนี้มันใกล้เคียงกันไหมนะครับ ส่วนตัวสี่ channel ก็จะมี safety เพิ่มเติมก็จะมี อ่าเป็นอะไรล่ะเบรกเกอร์ฟิวเนาะตัวนี้เป็นฟิว reset เวลามันโหลดเกินอะไรมันก็มีสวิตช์เด้งออกมา แต่ผมข้องใจตัวสอง channel ตัวนี้ ทำไมมันมี selector ปรับเจ็ดสิบกับร้อยโวลต์นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมหาคำตอบให้นะครับมันมี selector ให้เลือกสี่โอห์มแปดโอห์มแล้วก็ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยโวลต์หรือมันสามารถเป็นระบบไลน์โวลต์ได้ด้วยตรงนี้ก็ถือว่าทำมาดีนะถ้าเป็นไลน์โวลต์ได้ด้วย ส่วนตัวสี่ channel ไม่มีนะครับสี่ channel ไม่มีส่วนสอง channel มี selector ให้เลือกเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันคืออะไรตรงนี้หน้าตาเดียวกันนะครับแต่มันจะเพิ่มช่องตรงปรับขึ้นมา อ่าคราวนี้เราจะมา test ที่แปดโอห์มกันก่อน อ่าแปดโอห์มเดี๋ยวผมขยับตัวนี้ก่อน เตอร์ เตอร์ก็ปรับเป็น เอ ซี อ่าแล้วลอง test ดู ขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ คลิปแล้วคลิปตรงนี้ สี่สิบเจ็ดโวลต์เหมือนกันนะครับสี่สิบเจ็ดโวลต์เหมือนกันเลยเมื่อกี้นะครับวัดมาแล้ว ถ้าสี่สิบเจ็ดโวลต์ก็ไม่ต้องคิดมากครับสเปคเดียวกันแหละกับตัวนี้นะครับถ้าสี่สิบเจ็ดคราวนี้เรามา test ที่สี่โอห์ม อ่าสี่โอห์มดูนะครับ มันจะได้สี่สิบสามไหมใกล้เคียงสี่สิบสามไหมถ้าเกิดว่าใกล้เคียงสี่สิบสามก็สเปคเดียวกันเลยครับตรงนี้ อ่าสี่โอห์มนะผมขยับมาแล้ว นี่คลิปแล้วประมาณนี้ นะสี่สิบสามนะครับ ได้สี่สิบสามโวลต์นะครับที่ output ของตัวสี่ channel ที่สี่โอห์ม ก็แสดงว่าสเปควัตต์สองตัวนี้เท่ากันนะครับแต่ละ channel อ่าก็ถือว่าอ่ากำลังวัตต์ถ้าค่าเฉลี่ยคูณกันออกมาแล้วก็ถือว่าคลาดเคลื่อนนี่ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับแต่กำลังนี่เป็นวัตต์ อาร์ เอส นะครับที่คำนวณมาก็ถือว่าใช้ได้นะขับเสียงกลางเสียงเบสก็ไม่เกินสิบห้านิ้วอย่างนี้นะครับถ้าสิบแปดนี่ก็อาจจะดูดันไปนิดนึงนะครับก็ soft สเปคลงมาขับกลางอย่างเงี้ยได้นะครับตรงนี้ ตู้ขนาดสิบนิ้วสิบสอง sub สิบห้าประมาณนี้ได้ถ้าสิบแปดก็ถือว่ามันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงกำลังวัตต์ก็อาจจะไม่อิ่มเท่าไหร่ตรงนี้คราวนี้มาถึงขั้นตอนผมจะพาดูข้างในกันว่า ข้างในน่ะมันยัดอะไรมาบ้างตรงนี้ ว่าทำไมกำลังวัตต์มันถึงได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขนาดบางขนาดนี้ข้างในมันมีอะไร เดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนนะครับตรงนี้ อ่าก็เรียบร้อย อ่ามีสว่านแบตไหมครับ ทีมงานเรา
มีครับ
เดี๋ยวเราจะใช้ สว่านในการแกะให้ดูกัน ตัวกล่องอะไรก็เท่ากันนะครับ ตัวแอมสองตัวนี้ตัวกล่องซีรีส์กล่องอะไรอ่าของตัว body ของตัว power amp ก็เท่ากัน นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสี่ channel นะครับ โอ้โหยัดไส้มาเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวสี่ channel นะครับ โอ้โหอลังการมาก เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ <laughs> นะครับสำหรับรุ่น Proeurotech รุ่นนี้ที่ให้ชุดอ่า คุ้มพลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด supply แล้วก็ภาค output ซึ่งมันจะแบ่งกันนะครับอ่าชุดนี้ก็จะเป็นของอีกซีกหนึ่งน่าจะเป็น channel หนึ่งสอง อันนี้น่าจะเป็น channel สามสี่เพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุดใครชุดมันอยู่ตรงนี้ อ่านะครับ ก็จะมีชุด supply supply ก็จะเป็นชุด switching นะครับ เป็นชุดจ่ายไฟ switching ตรงนี้ก็จะเป็น ใช้ capacitor นะครับ จะเป็นค่า สองร้อย โวลต์ หนึ่งพัน ไมโคร สองตัว แล้วก็จะมี MOSFET นะครับ ตัวพันอะไรให้กับวงจรนี้ก็มี สอง ตัว ไอ ซี หม้อแปลงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีระบบ Soft Start นะครับ ตรงนี้ด้วย ช่วยในการ save เอ้ยอยู่ตรงนี้นะครับ Soft Start อยู่ตรงนี้ ชุดนี้น่าเป็นชุดป้องกันลำโพง นี่ชุดป้องกันลำโพง อ่าใช่ใช่น่าจะเป็นชุดป้องกันลำโพงนะครับ ตรงนี้ Soft Start อยู่ตรงนี้ ป้องกันลำโพงมีให้ด้วยฟากอ่าส่วนชุดฝั่งนี้ก็จะเป็นชุด class D นะครับ ตรงนี้จะเป็นวงจร class D ก็จะมี capacitor ตรงนี้สองตัว นะครับ จะเป็นค่าหนึ่งร้อยโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบอ่าหนึ่งพันสองร้อยไมโครฟารัดนะครับสองตัว แล้วก็ซีกนี้ก็เหมือนกันนะครับ การออกแบบวงจรก็คือเป็นเป็นเป็นแผ่นบอร์ดเดียวกันตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นภาค Input ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนตรงนี้สองตัว เป็นระบบ High Speed นะครับ ตรงนี้ก็จะจับตามอุณหภูมิ อ่า ตัวนี้เป็น speakon Output แยกอิสระ อ่าครับ มาดูฝั่งนี้นิดนึง ด้านหลัง อันนี้ก็จะมีภาค Output อ้าวภาค Output ก็จะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ไม่สามารถลิงก์ได้ตรงนี้จะเป็น Input เดียว แล้วก็จะมี Selector นะครับ ให้ปรับโหมด bridge Parallel เอ้ย โหมด bridge แล้วก็ mono ก็สเตอริโอ อ่า นะครับ หรือจะรวมอ่าช่องก็ได้นะครับนี่หนึ่งกับสามก็สามารถทำอันนี้ได้นะครับ อ่า นะครับ ก็จะมี selector ให้ปรับเลือกการใช้งานตรงนี้ด้วย อ่า ก็ถือว่าการออกแบบค่อนข้างดีนะครับ ดีมาก มีพลาสติกนะครับ ช่วยแนวลมของเครื่องได้ดีนะครับ แนว อ่า ในการดูดระบายอากาศนะครับ มันก็จะเป็นแนวของใครของมันนะครับนี่เห็นไหมครับ ช่อง ก็ถือว่าการจัดแบบวางระบบวงจรนี่ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ในเรื่องของน้ำเสียงแล้วก็เรื่องกำลังวัตต์ที่ test ออกมา ก็ถือว่า ก็ต่างต่างต่างไม่มากนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เรามาดูตัวสองกันดีกว่า อ่า เดี๋ยวผมแกะให้ดูตัวสอง สอง channel รื้อกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Power Amp สี่ Channel นะครับ เข้าคิวรอเพียบเลยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ หลายรุ่นนะครับ เข้ามาใหม่ก็เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Microtech สี่ Channel ตัว สี่ Channel หนึ่งพัน วัตต์ที่ แปด โอห์มอย่างนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็สอง channel ของ Microtech เห็นแวบๆอยู่นะครับ ตัว หนึ่งพันแปดร้อย แปด โอห์มก็มาแล้วตรงนี้ เห็นแวบๆนะครับ แต่ไม่ยกครับหนัก <laughs> หนักมากนะครับหม้อแปลงเบอร์เริ่มเทิม ไอ้นี่นะครับข้างใน ของตัวสอง channel ก็ เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้ ก็มีแค่หนึ่งบอร์ดนะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้ซีกเดียว ถ้าเกิดว่าตัวสีมันก็เพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาก็นี่คือเป็นพื้นที่ของตัว ถ้าเกิดว่าวางสีฝั่งนี้แล้วก็เป็นแค่นี้ อ่าสเปคก็สเปคเดียวกันบอร์ดตัวเดียวกันเลยนะครับ บอร์ดตัวเดียวกันสำหรับตัวสอง channel กำลังวัตต์ก็ ในสเปคก็แปดโอห์มอยู่ที่สามร้อยวัตต์นะครับสี่โอห์มอยู่ที่ห้าร้อยวัตต์ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีนี่แหละเหมือนกันอย่างที่ผมอธิบายไปตัวสี่ channel เลยบอร์ดเดียวกันตรงนี้ อ่าแต่ว่ามันมีตรงที่เขียนบอกว่าอ่านี่ตรงนี้เลยหน้าหลัง ที่บอกว่าเจ็ดสิบร้อยโวลต์ตรงนี้นะครับเป็นซึ่งมันเป็นระบบลายโวลต์หรือเปล่าอะไรผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมหาคำตอบให้ตรงนี้ อ่าเลยมันก็จะมีสี่ทับแปดโอห์มแล้วก็มีสวิตช์นะครับโหมด bridge สเตอริโอ mono ตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็มีเจ็ดสิบร้อยโวลต์หรือว่ามันปรับเป็นระบบร้อยโวลต์จ่ายระบบเสียงตามสายได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอสอบถามทาง เซลล์นะครับทางบริษัทก่อนเดี๋ยวผมให้คำตอบว่ามันมันมันคืออะไรตรงนี้ เพราะว่ามีลูกค้าถามแน่นอนสำหรับปุ่มนี้มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมหาคำตอบให้ ตรงนี้ก็คือผมมารีวิวแบบด่วนๆนะครับก็คือมีสินค้าใหม่มาผมก็จะทำให้ดูกันเลยนะครับให้ได้ขายได้อย่างรวดเร็วตรงนี้ก็ท่านไหนนะครับที่สนใจก็สอบถามทางแชทกันเข้ามานะครับว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับคอยให้ราคานะครับสำหรับในตัวสินค้าของเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม